เมื่อคืนก็ว่าแซ่บแล้วเมื่อตงตงได้โพสต์ภาพโชว์แผ่นหลังผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว หลังควงหวานใจอย่างสาวเบสพักผ่อนโรงแรมหรูที่ภูเก็ต ล่าสุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาหนุ่มตงตงก็รัวโพสต์ภาพหันหน้าโชว์ซิกแพคไปเลยสิคะสิบรูป โดยช่างภาพก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือสาวเบสหวานใจถ่ายให้นั่นเอง งานนี้นอกจากแฟนคลับจะได้เห็นซิกแพคของหนุ่มตงตงแล้ว ยังขอบคุณสาวเบสที่ไม่หวงแฟน พร้อมเรียกร้องให้ใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปคู่กันไปเลยค่ะ ยังไงถ้าแฟนๆอยากเห็นรีบไปถล่มคอมเมนต์เรียกร้องกันได้เลย เผื่อทั้งคู่จะใจอ่อนค่ะ